สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงเช้าวันพุธนะครับ สำหรับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวยังคงเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ อิทธิพลของในส่วนพายุนะครับโซนร้อนพระพิรุณนะครับที่ตอนนี้ อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ก็อยู่แถวประเทศเวียดนามนะครับก็มีแนวโน้ม วกตัวกลับลงมาฝั่งใกล้ประเทศไทยมากขึ้นนะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมี ฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับในขณะเดียวกันพายุแกรมีนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวขึ้นด้านบนก็เป็นโซนร้อนมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็มาเหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยยังคงมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้วันนี้ ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะ มีฝนนะครับในช่วงวันพุธนี้นะครับ สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า หกนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ถ้าเป็นในช่วง เช้านะครับ หกนาฬิกาโซนที่มีโอกาสที่จะมีฝนนะครับจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับตรงนี้ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับเนื่องจาก ฝนตกต่อเนื่องมาหลายรอบแล้วในส่วนของจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนี่นะครับทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ยังคงมีฝนมาเติมนะครับ ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็เริ่มที่จะมีฝนเข้ามาในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ ชุมพรแล้วก็ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปราจีนบุรีนะครับ ปราจีนบุรีแล้วก็ กาญจนบุรีราชบุรีนะครับอุทัยธานีนครสวรรค์ จังหวัดตากนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็จังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับถ้าดูจาก โมเดลตอนนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง แปดนาฬิกา ช่วงสายมานิดนึงก็จะเป็นนะครับ จับตาดูผลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุพระพิรุณนะครับเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้นนะครับทำให้ โซนอีสานตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับมีฝนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดตาก กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องได้แล้วก็เชียงใหม่นะครับจังหวัดตากนะครับ ช่วงนี้คือ แปดนาฬิกานะครับไปดูช่วงใกล้เที่ยง สิบนาฬิกา ก็เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาด้านฝั่งที่รับมรสุมนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ จังหวัดตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ภูเก็ต กระบี่นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก แล้วก็ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ โอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หนองคาย บึงกาฬครับ หนองคาย บึงกาฬ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ อิทธิพลของแกมีเลอของ พระพิรุณที่หย่อมอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ก็เข้าใกล้ไทยมากขึ้น มาดูช่วงเที่ยงนะครับ ฝนเริ่มมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จังหวัดตาก ทองผาภูมิ ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรังนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น สระแก้ว จันทบุรี ตราดนะครับ ปราจีนบุรี แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์ พิษณุโลกนะครับ รวมทั้งหนองคาย บึงกาฬ สกลนครนะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ตรงนี้ช่วง สิบสองนาฬิกาไปดูช่วงบ่ายนะครับ สิบสี่นาฬิกา พอช่วงบ่ายก็เริ่มมีฝนกระจายตัวมากขึ้นนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์นะครับ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์นะครับ วิเชียรบุรี ชัยภูมิ แล้วก็บุรีรัมย์ สุรินทร์ ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็สระแก้ว กาญจนบุรี ทองผาภูมินะครับ แล้วก็ขุนยวม แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่บางส่วนนะครับ ตรงนี้ช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้นะครับ จะเป็นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ พอช่วง สิบห้านาฬิกาก็จะเป็นสระแก้ว ปราจีนบุรี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนมนะครับ แล้วก็ เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลกนะครับ รวมทั้งแพร่ แล้วก็ พิษณุโลกนะครับ น่าน พะเยา เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดตาก มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในช่วงบ่ายนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โซนอีสานตอนบนฝั่งนี้นะครับ จังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับ รวมทั้งสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก จันทบุรี แล้วก็ตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์นะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่านนะครับ แล้วก็แม่สอด รวมทั้งกาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ พอช่วง สิบแปดนาฬิกา ก็จะเป็นอุดรธานีนะครับ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหารนะครับ อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกาญจนบุรี จังหวัดตากนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์ พิษณุโลก น่าน แล้วก็เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ราชบุรีนะครับ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนองนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ ตรงนี้โมเดลช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ พอมาดูช่วง สิบเก้านาฬิกานะครับ สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกา ก็จะเป็นทางด้านจันทบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ระนอง ภูเก็ต แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตากนะครับ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราดนะครับ อุบลราชธานี มุกดาหาร สกลนคร นครพนม แล้วก็หนองคาย บึงกาฬนะครับ รวมทั้งอุดรบางส่วนนะครับ ตรงนี้ ยี่สิบนาฬิกานะครับ ไปดูช่วงค่ำดึกขึ้นมานิดนึงนะครับ ยังคงเป็นโซนนี้นะครับ ฝั่งนี้กาญจนบุรีนะครับ สุพรรณบุรี อุทัยธานี เพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่นะครับ ภูเก็ต แล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชบางส่วนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็จันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ จันทบุรีตราดแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับ หลังจากนั้นจนถึงศูนย์นาฬิกาครับเที่ยงคืน ก็ยังคงเป็นฝั่งที่รับมรสุมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเชียงใหม่จังหวัดตาก กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับระนอง ตรังภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีจันทบุรีตราด แล้วก็นครพนม บึงกาฬสกลบึงกาฬหนองคายนะครับอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ นี่คือในช่วงวันพุธนะครับ หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้อีกนะครับก็ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับบางพื้นที่โดยเฉพาะ จันทบุรีและตราดนะครับที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็ เป็นข้อมูลมาอัปเดตกับ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ